เย็นสบายเลยพี่น้อง เดี๋ยวมามุมนี่เบิ่งก่อน ก็งามอยู่แล้วล่ะ <coughs> งามงาม กลมกลืนกันดี 7-8 เมตร หรือว่ากว่าแหละ ประมาณ 10 13 14 เมตรพุ้นแหละ ขึ้นไปนี่ งามงามงาม บรรยากาศร่มรื่นดีท่านผู้ชม เหมาะสมมาพักมานั่งสูบเอาอากาศอันบริสุทธิ์อยู่ใต้ต้นไม้ มีน้ำตกให้ชมพร้อม งามอีหลีท่านผู้ชม นี่คือน้ำตกไทรน้อย น้ำตกไทรน้อย อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี งามหลายท่านผู้ชม ร่มรื่นไปด้วยพืชพันธุ์ ต้นไม้ใหญ่ มีกกดอกกกเดื่อ มีฮอดหมากเดื่อพุ้นนะ แถวพุ้น โอเค โอเค ท่านผู้ชม พบกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สำบายดี